สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเตียงนอนกัน อันนี้ห้องเรานอนคนเดียว อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ตอนแรกนะคะ ตอนนี้จะเป็นหมอนนะคะ มีเตียง แล้วก็มีตุ๊กตาแมว แล้วก็จะมีน้องน้อยนะคะ นี่ แล้วก็มีหมอนกันคอ อ่ะแล้วก็มีน้ำสำคัญที่สุดคือน้ำ เพราะอะไร เราตื่นเช้าเนี่ยค่ะต้องกินน้ำ มันจะได้สดชื่น แล้วก็เลยเอาน้ำมาไว้ตรงหัวนอนนะ อันนี้เป็นขวดที่ได้รับมาจากพระราชทานนะคะในหลวง แล้วก็จะมีหมอนข้าง อันนี้เป็นคิตตี้นะจ๊ะ ข้างก็คิตตี้ แล้วก็จะได้ตุ๊กตา แล้วก็จะมีรีโมทเฮ้แล้วก็จะมีเป็นตุ๊กตาหมาหน้าเศร้า มีหมอนค่ะ แล้วก็มีถุง แล้วก็มีผ้า มีหมอน แล้วก็นี่ ตอนนี้เลยสำคัญ ไม่ได้เลยนอนทุกวันจะ ตอนนี้เป็นที่นอนสำหรับเด็กอนุบาลนะคะ ยังเก็บไว้อยู่จ้ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชมพู่นะคะ
แล้วก็จะมีผ้าทับอีกรอบ นี่ แล้วก็เตียงนอนเล่นข้างล่างได้ แล้วก็มีหอมีอะไรเยอะแยะเลย
ที่หนึ่งบอกว่าน้องเขาเสียงเหมือนเป็ดเลย ส่วนพี่ป๋องบอกว่าร้องเพลงไม่เป็นแน่ๆ รู้ไหมว่าน้องชมพู่
อันนี้คือที่นอนใคร
ของทุเรียนด้วย
เวลาเราเนี่ยบางทีพ่อกับแม่ก็ชอบมานอนห้องนี้เพราะว่าห้องนี้แอร์มันเย็น แต่อีกห้องหนึ่งแอร์มันไม่ค่อยเย็นนะคะ
เขินเขินไหมเขินไหมเขินไหม
ขอโทษนะครับผมร้องเก่งมากครับผมยินดีที่ได้เจอนะ
เป็นแฟนคลับทุเรียนนะครับเก่งมากครับนักร้องปริศนาหมายเลขหนึ่งเป็นนักร้องเสียงตอนนี้นักร้องปริศนาได้ถูกคัดออกหนึ่งคนนักร้องปริศนาหมายเลขหนึ่ง
ก็จะมีหมอน เดี๋ยวไม่ดูหมอน หมอนนั่งอยู่ ที่สำคัญค่ะ ตื่นเช้ามาต้องมีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะจ๊ะ ปิ้วอ้าจะได้แล้ว
เหมือนเรากำลังบินเอาแฟนต้าแสนอร่อย
ไม่ได้
จนหยดสุดท้าย
รับรองเกิดแน่นอนใช่
เราไม่น่าจะผลิตได้นะช้าไปแล้วฮะนี่เราโปรโมท
ไม่ได้แล้ว มันหนักอะค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย